สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำคลิป มันจะมี quest หนึ่งครับ ที่มันเป็น quest ที่เมื่อคุณเล่นไปอ่ะมันจะเป็น quest ไม่แน่ใจเป็น quest เนื้อเรื่องหรือ quest เสริมนะแต่เขาจะให้แบบว่าให้ไปที่ Amitoi House อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็หาตั้งนานมันอยู่ไหนครับจริงๆคือมันคือเป็นการสอนส่งน้อง พวก เนี่ยสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะแพนกวินเนี่ยให้ออกไปผจญภัยนะครับ ปัญหาคือมันไปยังไงครับผม เมนูตรงๆตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าไปยังไงนะแต่ว่าเมนูลัดอ่ะ ผมเข้าทางเมนูลัดนะครับก็คือกดเมนูลัดวงๆเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนไปแถบที่2มันจะอยู่ตรงเนี้ยครับเนี่ยอามิทอยอะไรไม่รู้จะอ่านว่าไงเนี่ย ไปมึงจะ warp ครับ พอ warp ไปอ่ะมันก็จะไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านหลังเล็กๆครับ เนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กอย่างนี้นะแล้วคุณก็สำรวจที่หนังสือนี้ครับ มันก็จะเป็นการส่งสัตว์เลี้ยงของเราไปสำรวจเหมือนหลายๆเกมอ่ะอันนี้ผมสำรวจอยู่ผมยกเลิกก่อนแล้วกัน นะครับ เริ่มต้นอ่ะมันจะไปได้แค่ที่เดียวแล้วคุณก็ส่งน้องไปนะครับซึ่งคุณก็จะเลือกได้สูงสุด3ตัว นะครับสูงสุด4ตัวพูดผิดนะครับสูงสุด4ตัวเนี่ยมันเขียนว่า max 4เนี่ยนะ แล้วตอนเริ่มต้นอ่ะคุณอาจจะมีแค่ไม่ถึง4ตัว คุณก็มีไม่กี่ตัวคุณก็ เลือกเอาเฉพาะ ตัวที่ว่างอยู่นะครับไอตัวที่คุณใช้อยู่มันจะเลือกไม่ได้นะครับ คุณก็เลือกไปมีกี่ตัวก็เลือกไปนะครับ มีกี่ตัวก็เลือกไปแล้วก็เลือกเวลาที่จะไปซึ่งมันก็จะมีบอกข้างล่างว่า คุณได้มีโอกาสได้อะไรบ้างตามที่คุณเลือกนะครับยิ่งเวลามากอ่ะมันก็จะมี จำนวนอ่ะได้ นะ เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าผมคำนวณแล้วเนี่ยตามสัดส่วนเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ มันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ มันก็ใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าคุณก็ลองดูแล้วกันดูตามตัวเลขข้างล่างนะครับดูตามตัวเลขข้างล่าง นะอย่างไอ้เพชรอันที่2เนี่ยอันนี้คือ0ถึง5ใช่ป่ะพอเลือก8กลับกลายเป็น0ถึง4ซะงั้นอะไรเงี้ยคือดูเอาแล้วกันว่าคุณต้องการทรัพยากรอะไรแล้วก็อันไหนคุ้มค่าที่สุดนะครับ ดูแล้วเนี่ยถ้าคุณเล่นอยู่นะให้คุณเลือกเป็น1ชั่วโมง จะเห็นว่ามันคุ้มสุดนะครับเนี่ยอันนี้มัน0ถึง3ใช่ไหมแล้วคุณจินตนาการว่าสมมติว่าคุณเล่น8ชั่วโมงรวดแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่า0คูณ3คูณ8ถูกป่ะแต่ขณะเดียวกันถ้าคุณเลือก8ไปเลยเนี่ยดูดิ มัน0คูณ4นะครับ คือมันสบายกว่าถ้าคุณเลือก8ชั่วโมง4ชั่วโมง2ชั่วโมงมันสบายกว่าก็จริงแต่ว่าคุณได้ทรัพยากรดูแล้วมันน้อยกว่านะครับ ไอเนี่ยอัตราอันแรกมันเหมือนเท่ากันนะครับแต่ว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยดูเหมือนมันจะ ยิ่งคุณไปถี่คุณจะได้ ได้ ดีกว่านะครับ อย่างอันนี้ได้0ถึง1เอง นะครับ แต่ถ้าคุณไป1ชั่วโมงเนี่ย คุณก็ได้เท่ากันเห็นไหม หมายความว่าถ้าจะให้ดีถ้าคุณเล่นอยู่คุณก็เอาทีๆแต่ถ้าคุณไปธุระไปทำงานไปเรียนนอนอะไรเงี้ยคุณไม่ได้อยู่หน้าจอเนี่ยคุณก็เลือกเอาเวลาที่คุณแบบไม่ได้เล่น อันนี้จะคุ้มสุดนะครับสมมติว่าผมเลือก1ชั่วโมง เมื่อกี้ผมยกเลิกไปใช่ไหมผมเลือก1ชั่วโมง ถ้าคุณส่งไปเรื่อยๆน้องจะมีเก็บค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆพอค่าประสบการณ์เพิ่มคุณก็จะไปในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นได้เนี่ย17 18 16เนี่ยแล้วมันมี2หน้าด้วยนะ มันมี2หน้าด้วยนะครับก็เลือกเอา มันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งครับถ้าคุณไปแผนที่ที่มันตรงกับความถนัดของน้องอ่ะ น้องจะมีความถนัดไม่เหมือนกันทางซ้ายบนเห็นไหมมันจะเป็นสัญลักษณ์เล็กๆคือบางตัวเขาถนัดไป map ป่าบางตัวถนัดไป map เป็นอย่างอื่นตามรูปอ่ะนะครับซึ่งถ้าคุณเลือกไปแผนที่ที่มันถูกกับที่น้องถนัดแล้วมันจะเป็นลูกศรขึ้น คุณก็ให้เลือกเอาน้องที่มันมีลูกศรขึ้นเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวอื่นเอาตัวอะไรก็ได้นะครับเอาตัวอะไรก็ได้ แล้วคุณก็เลือกเวลาไป1ชั่วโมงแล้วก็ไป น้องก็นับถอยหลังเนี่ยพอ เวลาหมดปุ๊บคุณก็กลับมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็มากดตรงนี้นะครับมันก็จะได้รับรางวัลแล้วก็ลุ้นเอาว่าคุณจะได้รับรางวัลเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทำอย่างเงี้ยวนลูปไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ขาดนะอย่าให้ขาด trick สรุป trick คือคุณจะต้องเลือกน้องที่ถนัด แล้วก็เลือกเวลาให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้คือ trick นะครับ แล้วก็ถามว่าแล้วไอ้น้องพวกนี้มาจากไหนครับก็คือทำ quest ในเรื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดไปเรื่อยๆนะครับลองสังเกตดูว่า ตอนแรกอ่ะเราจะมีแค่ตัวเดียวเนาะแล้วเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมเล่นในเรื่องอย่างเดียวเลย เล่นในเรื่องแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีจาก quest เสริมด้วยหรือเปล่าตอนเนื้อเรื่องนี้ได้แน่ๆนะครับจะได้น้องเพิ่มเป็นรางวัลจาก quest ในเรื่องได้แน่ๆนะครับพอคุณมีน้องเพิ่มปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่มส่งไปฟาร์มแล้วได้ทรัพยากรเยอะขึ้นแล้วครับ นะอย่าลืมไปทำกันนะจ๊ะระหว่างที่คุณเล่นระหว่างที่คุณฟาร์มคุณก็จะรู้สึกว่า มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างเพลินๆดีนะครับแล้วก็คุณก็จะจบ quest ไอ อามาจอยเฮาอะไรเนี่ยนะ <laughs> มันจะมี quest หนึ่งอยู่อ่ะผมหาวิธีตั้งนานนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงประโยชน์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยถ้ามีประโยชน์นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามใครยังไม่ได้กดติดตามครับ สำหรับคลิปนี้MaoGaming ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ